การทำเกษตรแนวใหม่ ที่หลั่งไหลมากับกระแสทุนนิยม ส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกพืชเพื่อการค้า โดยการปลูกพืชเชิงเดี่ยว ใช้สารเคมีเพื่อเร่งผลผลิต ในขณะที่ราคา ต้องขึ้นอยู่กับตลาดโลก เกษตรกรเดินตามแนวทางเช่นนี้ นานปีผ่านไป รู้ไหม ชีวิตที่เคยสดใส มีอะไรเหลืออยู่ หนี้สินที่พอกพูนจากการกู้หนี้ยืมสินมาลงทุนในไร่นา ร่างกายที่โรยราเพราะพิษยาที่ใส่ลงไป สภาพดินที่เสื่อมสภาพ และไม่มีทุนรอนที่จะนำมาถมมันได้อีก ความรู้ภูมิปัญญาหดหาย เพราะใคร่แต่แนวทางทุนนิยม มาวันนี้เกษตรกรหรือในนามใหม่ ที่เรียกว่า นักจัดการไร่นาจำนวนมาก ต้องสิ้นเนื้อประดาตัว ไร้จั่วกันแดดฝน ท่ามกลางวิกฤตทางความคิด ที่ผู้คนจำนวนมากไร้ทางออกของชีวิต กลับมีเกษตรกรจำนวนมาก หันไปหาภูมิปัญญาเดิม เพื่อพลิกฟื้นแผ่นดิน ไปสู่ความเป็นไทย ปลูกผัก ปลูกหญ้า เลี้ยงปลา ปลูกไผ่ ไม่ฝักใฝ่สารเคมี ไม่มั่งมีแต่เพื่อชีวิตที่พออยู่พอกิน
คือในส่วนที่ดินถูกทำลายจากระบบการผลิตแบบเชิงเดี่ยวอะไรก็ตามที่ที่ทำลายจนจุลินทรีย์มันก็ไม่มีจนจน จนมันเป็นคนป่วยอะนะที่ดินเรากลายเป็นคนป่วยแล้วมันมันมันเดินเองไม่ได้อะ มันคนต้องเข้าไปช่วย เหมือนคนป่วยหนักต้องไปปั๊มหัวใจน้ำหมักจุลินทรีย์อะไรต่างๆเหล่านี้เหมือนปุ๋ยหมักอะไรที่เราไปใส่เนี่ยมันจะเหมือนน้ำข้าวต้ม คนป่วยแล้วแบบลืมตาไม่ได้ต้องหยอดน้ำข้าวต้มต้องไปช่วยปั๊มหัวใจหยอดน้ำข้าวต้มในห้อง ไอ ซี ยู ไอ้พวกนี้ก็จำเป็นนะแต่ถ้า จำเป็นไหมสำหรับที่มันอุดมสมบูรณ์แล้วก็มันมันก็ไม่จำเป็นเพราะมันมีพวกนี้อยู่โดยธรรมชาติของมันแต่ตอนนี้ถ้าถัวเฉลี่ยเนี่ยมันจำเป็นในประเทศไทยเพราะว่าส่วนมากที่ดินมันมันมันอยู่ระดับป่วยหนักเนาะทั่วๆแล้วก็เลยจำเป็น
อย่างไรก็ดี ภาวะที่มีการทำเกษตรเคมีอย่างเข้มข้นมานานปี วันนี้ เกษตรกรจำนวนมากก็มาถึงขั้นวิกฤต ไม่สามารถเดินหน้าต่อไปได้ ในขณะเดียวกันก็ขาดความมั่นใจที่จะย้อนไปสู่อดีต การคิดค้นรูปแบบใหม่ที่เรียกว่า เกษตรปราณีตหนึ่งไร่จึงเกิดขึ้น
เกษตรปราณีตมันเกิดจากปัญหาที่พบก็คือปัญหาที่คนมาถามเรา คือในส่วนที่เราทำไปเนี่ยเราไม่ได้สงสัยแล้วนะตั้งแต่ตั้งแต่เราเข้าใจถูกมาทิฏฐิความเห็นถูกแล้วมันไม่สงสัยแล้วทำเพียงแต่มัน มันต้องสื่อให้คนอื่นได้เห็นอย่างเช่นยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเช่นเช่นผมทุกคนเห็นเนี่ย เห็นต้นไม้เนี่ยต้นนี้มันเป็นต้นเล็กๆใช่ไหมคนทั่วไปมันจะเห็นอย่างนี้แต่ผมไม่ได้เห็นต้นต้นนี้อย่างนี้นะ ผมเห็นอย่างนี้ต้นนี้ห้าคนโอบแล้วเดี๋ยวนี้ คือถ้ามันลงดินแล้วไม่ตายซะเมื่อไหร่มันห้าคนโอบแน่นอนเราก็เลยเห็นคุณค่าของธรรมชาติเนี่ยค่อนข้างค่อนข้างต่างจากมิติที่คนอื่นเห็นนะมันก็เลย จะให้คนอื่นเขาก็จะมีคำถามเยอะแยะโอ้แล้วเมื่อไหร่จะโตมันโตช้าปลูกแล้วไม่ได้ตัดสักทีอะไรมันจะไปอีกเรื่องหนึ่งแต่ของเราเว้ย เมื่อไหร่จะโตเพราะว่าเมื่อไหร่คุณจะปลูกเมื่อไหร่คุณปลูกเมื่อนั้นโตเลย ไม้โตเร็วคือไม้ปลูกเร็วไม้โตช้าคือไม้ปลูกช้าไม่โตเลยก็คือไม่ปลูกเลย
เกษตรปราณีตหนึ่งไร่ เป็นการถอยร่นมาตั้งมั่น ด้วยแนวทางใหม่ความคิดใหม่ วิธีทำแบบใหม่ ในพื้นที่เพียงหนึ่งไร่ ซึ่งปัจจุบัน มีพื้นที่นำร่อง สองร้อยห้าสิบ แปลง โดยในแต่ละหมู่บ้าน จะมีเจ้าของแปลงนำร่อง ค่อยทำหน้าที่ขยายแนวคิด หรือเป็นผู้ใหญ่บ้านด้านการเกษตรของบ้านนั้นๆ
การปรับเปลี่ยน
อืม
วิธีคิดฐานคิดวิธีการขั้นตอนที่พ่อทำอยู่ตอนนี้มันคือ
อืมอ่า อันแรกเนี่ยเรา เราเอาชาวบ้านเนี่ยมาอบรมมาอบรมในหลักสูตรที่เรากำหนดไว้ก่อน หลักสูตรก็คือหลักสูตรของเราพยายามที่จะให้เปลี่ยนวิธีคิดจากวิธีคิดเดิม ที่พึ่งพาเงินเป็นพระเจ้าพึ่งพาภายนอกพึ่งพาตลาดพึ่งพาอะไรเนี่ย มาเป็นหลักของศาสนาอย่างเช่นพระพุทธเจ้าเคยตรัสไว้ว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนอัตหิอัตโนนาโถ แล้วก็มากำหนดเป้าหมายว่าจริงๆแล้วที่ ที่เขาไปหาอยู่ทุกวันเนี่ยไปหาไล่ล่าหาเงินเนี่ยชีวิตเขาต้องการอะไรต้องการคุณภาพชีวิตใช่ไหมอะไรเงี้ยคือคือต้องปรับมาถ้าคนเราเกิดมาเนี่ยต้องการคุณภาพชีวิตต้องการความสุขใช่ไหมถ้าต้องการความสุขมันมีประกอบได้บ้าง เรา ครอบครัวที่อยู่ด้วยกันอาชีพไหนไม่ได้นะนอกจากอาชีพเกษตรนะที่คนจะอยู่ด้วยกันอะ เมื่อมาอยู่ด้วยกันมันก็จะทำทำกิจกรรมร่วมกันขณะทำกิจกรรมมันเกิดการเรียนรู้นะเด็กรุ่นเด็กรุ่นก่อนไม่รู้ว่าพริกปลูกยังไงอายุเท่าไหร่เก็บยังไงต้นอะไรมีกี่พันรสชาติมันต่างกันยังไงเขาจะไม่รู้แต่ถ้ามาอยู่ด้วยกันก็จะรู้ แล้วก็มันก็จะทำให้ให้ให้มีว่าปลูกต้นไม้ตัวนี้เพื่อให้ลูกตัวนี้ให้หลานตัวอะไรก็ก็จะรู้ไปพร้อมกัน อย่างเช่นเนี่ยเราปลูกรุ่นนี้รุ่นรุ่นนี้ให้เราใช่ไหม แล้วรุ่นหลานเหลนหลนเราไปเนี่ยก็มีเนี่ยอย่างนี้ เป็นมะค่าโมง คือหลานเรามีบ้านไม้มะค่าโมง แต่นี่เรากำหนดอะไรลูกหลานได้เลยเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ค้นพบสุดยอดเลยนะแต่มันก็มีอยู่เดิมอะแต่มันเราจับหยิบยกขึ้นมาให้ให้เห็นคุณค่า
ทีนี้ความหมายในการบริหารดินของพ่อเนี่ยหมายถึงว่าไม่ใช่ว่าเราจะไอ้ขยมนี้ต้องปลูกนี้ขยมนี้ต้องปลูกนี้ไม่ใช่
ไม่ไม่ไม่ใช่ฮะจัดปนกันเลยไอ้ปนนี่ทำไมมันปนไม่เหมือนกันแต่ละกอกล้วยเพราะว่าเรากินอาหารไม่เหมือนกัน
ปลูกปนกันเลย
เราต้องดูว่าเราต้องการอะไรบ้างเป็นหลักไว้ก่อนแล้วพอไม่เหมือนกันเนี่ยจะทำให้ให้โครงสร้างของธรรมชาติมันไม่ขาดแคลนยิ่งเพราะว่าพื้นที่ของเรามันเป็นพื้นที่ที่มีความหลากหลาย ทางพันธุกรรมอยู่แล้วฉะนั้นก็พยายามจะคงตรงนั้นเอาไว้ด้วยความหลากหลายเอาไว้ด้วย เราทำตอนแรกผมปลูกกล้วยเพราะว่ากล้วยต้องการเป็นร่มเงาเพราะร่มเงามันจะทำให้ อากาศในแถวนี้บริเวณนี้มันเย็นเย็นกว่าเย็นกว่ากลางแจ้ง พอเย็นเนี่ยมันเหมาะที่เราจะปลูกพืชใหม่หมายถึงว่าเหมือนมีร่มมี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 พวกนี้พืชใหม่มันอาศัยร่มเงาใช่ไหม แล้วก็เอแทนที่เราจะไปเอาไอ้ใบมะพร้าวมามามันมันก็ไม่ออกลูกอะใบมะพร้าวแห้งมามันก็เป็นร่มเงานะหรือสแลนก็ได้แต่มันต้องซื้อนี่เราก็มาคิดว่าเอาพวกนี้แทน พอเอากล้วยมาใส่มันก็ออกหน่อของมันไปเรื่อยๆกล้วยนี่ก็จะมีเวลาเราตัดตัวเง่าของมันจะกลายเป็นปุ๋ยมันมันที่ว่าเวลามันเปื่อยเน่ามันจะกลายเป็นปุ๋ย แล้วทีนี้ก่อนที่กล้วยไปเนี่ยมันเราก็ไม่กินกล้วยอย่างเดียวเราก็ต้องกินพริกเนี่ยอย่างพริกเนี่ยเนาะเนี่ยพริกเนี่ยมีพริกด้วยเนี่ยอย่างกล้วยมีพริกมีเนี่ยแล้วก็ปลูกคล้ายๆกันเนี่ยอย่างพริกกล้วยตลอดไป แล้วถ้ากินพริกเนี่ย มันก็คงไม่พอแล้วก็เอ๊ะจากจากกล้วยมันมีกล้วยอย่างเดียวมีปัญหาเรื่องตลาดไหมเราก็จะปลูกอย่างเช่นยอลูกยอนี่ไว้ด้วย เพราะว่าเรามองเรื่องอาหารผักพื้นบ้านว่าใบยอก็จะได้ทำพวกห่อหมก ลูกยอก็มาทำน้ำผลไม้อะไรที่ทุกวันมันกำลังทำไป แล้วก็แม้แต่ลูกมันก็มาตำอะไรที่ชาวบ้านเขากินอยู่ แต่ก่อนลูกยอเนี่ยมันก็อายุอยู่ต่อไปมันก็ไม่สามารถทำบ้านได้แต่แล้วกล้วยนี่ก็กินลูกยอก็กินพริกก็กิน แต่ที่จะทำบ้านล่ะเอ๊ะลองลองปลูกไม้ยางนาไว้ไหมเนี่ยเพราะวันนี้ทำบ้านได้ก็ปลูกปลูกตรงไหนก็ปลูกใกล้ๆกันเพราะจะได้ร่มเงาจากตรงนี้ด้วยแล้วก็จะได้ ได้ จะความชุ่มชื้นจากกล้วยจากอะไรและพื้นที่เราก็ไม่ต้องเปลืองเพราะไม้ยางนานี่สองปีมันจะโตเท่ากับต้นยอ และพริกมันก็หายไปแล้วพอมันสูงขึ้นพวกนี้ร่มเงามากขึ้นอาจจะปลูกมะเขือพวงขึ้นมา แล้วปลูกของพืชขึ้นมา
การเกื้อกูลของพืชโดยธรรมชาติ
ปลูกขึ้นคนชาย และพื้นที่เราตอนนี้แต่ก่อนเนี่ยเขาจะบอกว่าให้ให้เราปลูกต้นไม้ห่างกันแปดเมตรตอนนี้มันไม่ใช่แปดเมตรมันแค่ สามสิบเซนใช่ไหม แล้วก็ตรงนี้ไปกล้วยมันก็สามสิบเซน เนี่ยมันมันมันก็ใช้พื้นที่ได้อันนี้เป็นความผิดมากเลยที่เราบอกว่าต้องปลูกอะไรห่างกันแปดเมตรสิบเมตรมันมันไม่รู้ว่ามันไปเอาเอาคิดอะไรมาก็ไม่รู้
เป็นการ
ชาวบ้านก็เลยหลงไป
วิชาการ
ใช่
จากคนข้างนอก
อืม ใช่ใช่ นี่มันอยู่ด้วยกันได้มันมันไม่มีปัญหาต่อกันเลยนะมันอยู่ด้วยกันไม่มีปัญหาต่อกันเลยดูเลยเห็นมันแต่ขอให้เป็นพืชคนละอย่างแค่นั้นเองมันจะเกื้อกูลกัน แล้วรากพืชบางชนิดมันมันอยู่ลึกบางชนิดมันอยู่ตื้นถ้าเราปลูกใกล้กันอย่างนี้เวลาเรารดน้ำพวกนี้ ไอ้ตัวนี้มันจะได้ด้วย แล้วทีนี้ลองลองนึกดูว่ารากรากไม้ใหญ่ๆชนิดที่มันนั่นมันจะอยู่ข้างล่างกว่าและรากบางทีเนี่ยเราปลูกพืชพืชที่มันอย่างเช่นอะไรนะ เช่นพวกมะเขือเทศเนี่ยรากมันจะวิฝอยอยู่ข้างบนพริกเนี่ยรากวิฝอยอยู่ข้างบนพอรดน้ำลงไปปุ๊บเนี่ยพวกนี้มันสามารถดึงน้ำได้ทันทีเพราะรากมันอยู่บนหน้าดินมันผิวมันดึงได้ทันที และส่วนที่ซึมเหลือลงไปก็พวกไม้พวกนี้จะจะจะดึงเอาไว้ได้ฉะนั้นน้ำที่มาเนี่ยน้ำกี่หยดมามันจะถูกเอานำไปใช้จากข้างบนทั้งล่างกลางล่างลงไปได้